พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
กรรมหนักคบชู้ พระอาจารย์จวนพบอดีตภรรยาต้องกลายเป็นยักษ์ทุกข์ทนทรมานแสนนาน อดีตชาติคบชู้ หลอกสามี วันหนึ่ง ระหว่างพระอาจารย์จวนภาวนาได้นิมิตไปว่ากำลังค้นหาพระแต่ไม่เห็น ปรากฏไปเห็นยักษ์ตนหนึ่งเป็นยักษ์ผู้หญิง ร่างกายสูงใหญ่มาก ตัวดำสนิท ผมยาวรุงรัง มีแต่ผ้านุ่ง เปลือกกายท่อนบนตลอดอกยาน ใหญ่จริงๆ ท้องก็อ้วนใหญ่ ยืนตะหง่าอยู่ที่น้ำตกสะอาม ข้าพเจ้าเห็นยักษ์ก็เดินเข้าไปถาม ท่านมายืนอยู่ที่นี่ทำไม เขาตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นยักษ์ อยู่ที่น้ำตกสะอามนี้ ที่อยู่ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ทำไมจึงมาเป็นยักษ์อยู่ที่นี่ ยักษ์ตอบ เพราะแต่ก่อนเคยทำบาป หลวงปู่ถาม บาปอะไร เขาเลยตอบมาว่า ตั้งแต่ชาติก่อนนานมาแล้ว ชาติไหนก็ไม่ทราบ ข้าพเจ้าไม่มีญาณระลึกชาติได้ ชาตินั้นข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ทุจริต ประพฤติผิดมิจฉากาม มีใจนอกรีด นอกรอย ไม่ซื่อสัตย์ต่อสามี คือพระคุณเจ้า เป็นคนเล่นชู้ ไปคบชายอื่นนอกจากสามี เป็นคนเกเร และเมื่อเวลาสามีจับทุจริตได้ ก็เลยหลอกลวงสามี ปกปิดไว้ว่าไม่ได้ทำ ไม่ได้ร่วงประเวณี ด้วยบาปอกุศลกรรมอันนั้นทำให้ข้าพเจ้าต้องมาเกิดเป็นยักษ์อยู่ที่นี่ หลวงปู่นิ่งฟังด้วยความสลดสังเวชในบุพกรรมเก่าของสัตว์โลก เวลานั้นมัวแต่นึกสลดสังเวชใจ เลยเผลอไปไม่ทันคิดจะถามว่า เขาต้องใช้กรรมเกิดมาเป็นยักษ์เท่าไหร่แล้ว ได้แต่คิดถามเรื่องที่ญาติโยมลบเร้า ที่นี่ที่ถ้ำสะอามนี้ เขาว่ามีพระพุทธรูปทองคำโบราณอยู่ใช่ไหม มีใช่ไหม ยักษ์ตอบว่า มี มีอยู่ ท่านรู้จักไหมที่อยู่ของพระพุทธรูป เขาตอบว่ารู้จัก ถ้างั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหม เขาสั่นหน้าและก็พูดว่าไม่บอก ทำไมท่านไม่บอก เพราะข้าพเจ้าเกลียดชังท่าน เกลียดชังเราทำไม เกลียดชังเพราะท่านและข้าพเจ้า อย่าจากข้าพเจ้าไปในครั้งนั้น เขาบอกพระพุทธรูปมีอยู่ แต่ไม่เห็นหรอก ความจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ในนิมิตครั้งนั้น ยักษ์ตนนั้นได้บอกข้าพเจ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าตื่นขึ้นพิจารณาถึงนิมิตด้วยความสลดสังเวชใจ เลยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ปรากฏนิมิตเห็นเขาอีกเลย เขาจะพ้นทุกข์ไปแล้วหรือไม่อย่างไรก็ไม่ทราบ สำหรับเรื่องพระพุทธรูปทองคำนั้น ข้าพเจ้าเลยบอกญาติโยมที่กำลังวุ่นวาย ไม่เป็นอันทำอะไร นอกจากคอยไปค้นถ้ำโน้น คอยมาค้นถ้ำนี้ ว่าอย่าไปหาเลย ไม่เห็นเขาหรอก เขาไม่ให้เห็น เขาเชื่อกันหรือไม่ก็ไม่ทราบ แต่ถึงจะหากันแทบล้มประดายตาย อย่างไรก็ตาม ก็หาไม่เห็นจริงๆ นี่เป็นเหตุการณ์ระหว่างพรรษาที่อยู่ตาดสะอามถ้ำบูชา จะจริงไม่จริงอย่างไร ก็เป็นนิมิตฝันต่างหากมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อแก้ง่วงเหงาหาวนอนเท่านั้น ผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ข้าพเจ้าไม่มีอำนาจอะไรไปบังคับ ให้เชื่อให้เห็นได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่